สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้ผมมาเปลี่ยนแกนลูกปืนให้พ่อนะครับ ที่บ้านดอนจาน ครับ นัดกับพ่อไว้เมื่อวานนะครับ แต่มาไม่ทันครับ ลูกค้า ติดงานซ่อมที่อุดรครับ ซ่อมไม่ทัน วันนี้เลยออกประตูให้พ่อนะครับ ครับเวลาผมออกมาเปลี่ยนลูกปืนนะครับ มาดู ผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะครับ ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเองได้ ง่ายๆ นะครับแค่มีเหล็กตัวนี้ตัวเดียว ส่วนลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับ ไม่สามารถให้ผมไปเปลี่ยนให้ได้ก็ บางท่านก็ส่งชุดนี้มาเลยนะครับ ชุดชุดแกน ชุดนี้มาเลย แล้วก็โมเล่ตัวนี้ ครับ ชุดนี้มาเลย แล้วผมก็จะเปลี่ยนแล้วก็แตะแกนให้ อันนี้ของพ่อ ซื้อหกสองนะครับ เปลี่ยนแกนตัวนี้ เปลี่ยนอันที่สองเลยเนาะพ่อเนาะ อันนี้เป็นอันที่สองนะครับที่พ่อเปลี่ยนแต่สีข้าวหนักพอสมควรนะครับ หนักมากเลยไม่ไม่หนักพอสมควร เวลาเปลี่ยนแกนนะครับ ต้องดูจุดมาร์กเก่าให้ดีๆนะครับ ก็ ถ้าใครเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ก็ อันนี้ค่อนข้างจะเฉพาะทางพอสมควรนะครับ ถ้าถ้าเราตอกเกิน ปุ๊บนะครับ มันอัดลูกปืนแน่นไปนะครับ แน่นไปไม่ดีนะครับ มันต้อง อยู่จุดที่หมุนง่ายที่สุด ส่วนมากนะครับที่ผมเข้าไปซ่อมหรือเข้าไปแก้นะครับ เขาจะ เวลาเขาตอกเขาตอกลงด้านนี้นะครับเขาไม่ตอกคืนนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยครับเนี่ยเวลาผมตอกปุ๊บด้านนี้แน่นนะครับ ตอกคืน นี่ครับมันแน่นไปเราถอดลงด้านนี้มันแน่นไป แน่นครับ
ตัวนี้บ่บ่มีอันจระบีเนาะแต่ว่าทนอยู่ แต่ว่าอันตัวอัด
จระบีที่เขาอัดมามันเป็นจระบีความเร็วสูงเนี่ย
บ่
จระบีที่ อัดอยู่หน้าแท่นเครื่อง
โอ้
ถ้าสั่นผมก็บ่เรียกลูกปืนซุม
อาจารย์ตัวอันบดบดฐานถ้ำมันมีจระบี
จั่งสิบ่เอา มันแน่น มันแน่น
โอ้ลองใส่ตัวนี้ตัวใหญ่น้องเที่ยวได้ วัดบ่เลยตัวนี้
ไป ไปเลยก็ได้ป่ะ เปิดถอดไปอย่างเดียว อ๋อ บักนี่ได้ยินเสียงบ่ยามพ่อสี
บ่ดิ
บ่ได้ยินเลย
อืมปกติอยู่ซุ่ม ปกติอยู่ ฮัลโหล สบาย หืม กำลังจะติดฝาโซลาร์เซลล์ วันนี้น่าจะทั้งวัน ใช่
ใช่ตัวนั้นผิดทาง แต่ว่าแผ่นนั้นเราเอาออกไปมันบ่เป็น ข้าวมันบ่แล่นกลับคืนมาทางหลังเลย
มันเป็นสีเขาบัดเขามันจากซุ่มแล้วเขาตัวสีสีเมื่อมันเป็น เขาเขาเจ้าเป็นปกติอยู่แล้วจัดจัดจัดออกมาแต่ว่าเขาเขาเหนียวมันเป็นแบบ บ่แห้งมันได้นะ แค่สามเทียสี่เทียเอ้ามันเป็นหยังวะ เขากันเฮากันเฮาไปไปคัดเนี่ยมันอืดมันเคียงตัดบัดนี้คันเฮาบ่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 คัดมันมีแต่เม็ดออกมาซื่อๆธรรมดาเป็นข้าวเปียกเลยไหมเอ้า
ครับ
ห่วยว่าซั่น
ยามแกนสึกจะเป็นทรงนั้น
แม่นตัวนี่ว่า ก็มันนั่นนั่นเขาบ่ออกมาบัดนี้เกียนกับหมุนบ่ได้บัดมันเขาตันหมดแล้วได้เอาไม้เคี่ยวออกถอดแต่เอาแต่แกงคัดก็บ่ได้บัดเอ้า บ้าลองปล่อยเขาได้หน่อยก็น่าบัดเฮ็ดจังได๋ก็คือเก่าเอา ถอดตัวบัด <laughs> ดับเครื่องก็เซาว่าซั่น
ช่วงช่วงข้าวใหม่นี่แฮ่งได้เปลี่ยนแกนดู๋แฮ่งได้เปลี่ยนแกนดี
แม่น คันเจอเจอเขาไม่มาหันจังๆตัวนี้มัน แกนพอใส่อยู่ช่วงนั้น เนี่ย
พอมันกลมๆนะ
นี่
ครับ นี่ครับริมตัวนี้สำคัญ ถ้าใส่ปุ๊บเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป ถ้าตรงนี้ลงไปลึก มันไม่ได้นะครับ มันต้องมาดันริมตัวนี้พอดี นะ
อืมแม่นอยู่ เขาผิดทาง มีส่วนเนาะ
มีส่วนมีส่วน ว่าริมริมมันเกินน้ำนะครับเมื่อกี้ ถ้าตอกตอกเกินก็บ่ได้เด้พ่อ ตอกเกินนี่แกนทำงานบ่เต็มที่เด้ ผมไปเห็นเขาเจ้าเปลี่ยนให้ลูกค้า แล้วผมไปถอดออกเอ้า แกนมันคือกินบ่เต็มที่วะ มันบ่กินแต่เกี่ยวแรกไหมครับ
แม่นแม่นแม่น
เกี่ยวนี้บ่ได้ใช้งานเลยนี่
อืม
เกี่ยวแรกมันนี่ พี่มันเริ่มกินพี่
อืม โอ้หุ่นมัน
เออนั่นคือตอกเกินครับ เพราะว่าตรงนี้ต้องม่วนที่สุดเด้เฮาเฮาเฮ็ดเข้าไปคันคันบ่ม่วนก็ จักลังแล้วบัด บัดนี้ บางคนนี่บ่เอาใส่เด้ หน้าแป้นตัวที่ผมอันเฮ็ดนั่นน่ะ แต่ว่าความจริงบ่เอาใส่ก็บ่เป็นหยัง
แม่นบ่
บ่มีผลครับตัวนั้นน่ะเพราะว่าเข้ามันดันออกนอกมันบ่ได้ดันเข้าใน
อืม
มันลงมาหาเกี่ยวบักนี้บักนี้ก็ดันออกนอกอยู่แล้ว บางรุ่นน่ะต้องได้เอาออกเพราะว่ามันเสียงดัง ย้อนบักอันกลมๆแล้วล่ะเพราะว่ามันเฮาใส่เข้าไปมันมันมันบ่มันบ่เกี่ยวเด้อเพราะมันเป็นอิสระ
อืม
บางรุ่นเด้
แต่ว่าก็แปลกอยู่หรอกแต่แปลนตัวนี้มันก็ส่งเขาเบิ่งอิสระหมดทุกอย่างแต่ว่าบัดยามว่าเข้ามามันคือดันกว้างคักเดี๋ยวนี้เอ้าดันกว้างบ่กว้างกว่านี้แต่ว่ามันก็หมุนริ้วๆๆๆๆๆ
มันมันมันน้ำหนักหลายตัวนะครับ มันน้ำหนักหลาย
ตัวนี้นะเอ้า คันบ่ขัดคันบ่หมุนเข้าไปพุ่น เขามัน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 บ่อันมันเป็นมันบ่เป็นบ่บ่เป็นข้าวกล้องเลยเอาไปสิเป็นข้าวเม็ดออกมาธรรมดาข้าวเปียก คันเฮาขัดแต่แนวมันเป็นข้าวกล้องแต่ว่ามันบ่หมุนบัดแม่นบัดนี่อ้าว ตัวก้อนมันปรับได้ดิอันน่ะแปลนตัวก้อนน่ะมันจักกันนะ เฮาจะเอาหน่อยเอาหลายเฮาสิเฮาสิขัดหน่อยขัดหลายอยู่เฮาอยู่รอบแรกเอาหลายจักเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบหกสิบห้าสิบเฮาเฮ็ดได้หมดไหมมันสิสีทีเดียวก็ได้นะ
อือฮึ
อันนี้นี่มันคล้ายๆกับโอ้ย เป็นแนนไปเลยเนาะโอ้ยว่าซั่นเรียกบ่เฮ็ดเดี๋ยว มาเปลี่ยนมือแรกก็เห็นไหลอยู่จนบอกว่ามันธรรมดาเนาะ บาดตีไปแท้ๆแล้วง่าย มันก็เป็นทรงนี้ย้อนเทิงอันนี้แล้วมันมาแค้นนี่แล้วก็สิคิดว่าว่า
แม่น แม่นครับแม่นครับ เป็นนำบักนี่พร้อม มันถูกหน้าแป้นใหม่น้ำหนักมันหลายมันบ่เบาคือเก่าเดะบัด
แต่ว่าหน้าแป้นเฮาจับเบิ่งอิสระมันอยู่ บ่ผิดบ่หยังก็คือว่านั่นแต่ว่ามันก็เป็นจังซี่
นี่ครับถ้าทำมันได้นะครับ ตรงนี้มันจะลื่นนะครับมันเสียงดังเห็นป่ะว่า
แม่นแม่นนี่ก็มึนนี่ก็เดี๋ยวนี้ ฮัลโหล
นี่ผมอธิบายให้ฟังเลย นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเลยตรงนี้ เห็นไหม นี่ครับ เวลาเกลียวมันทำงานเด้อครับ มันจะเป็นลูกเป็นลูกออกมาข้าวมันจะเป็นลูกเป็นลูกดันออกมาทางนี้ครับ ทำไมผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นหน้าแปลนแซมสามนะครับ อ่าหน้าแปลนตัวใหม่มันจะสปริงใหญ่ สปริงตัวใหญ่ใช่ไหมครับ สปริงใหญ่ปุ๊บ เวลามันทำงานครับ เหมือนคนอ้วนมันเดินช้านะครับ คนอ้วนมันเดินช้านะครับ แต่ตัวนี้ทำงาน เต็มระบบ ด้วยความเร็วนะครับ ทีนี้ หน้าแปลนตัวใหม่นะครับ มันจะกระเด้งช้า ความจริงนะมันก้าวช้า ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังเลยนะครับ เหมือนคนอ้วนมันเดินช้านะครับ อ่า แต่คนผอมนะ มันจะเดินเร็ว <laughs> เนี่ยครับเหมือนตัวนี้เนี่ย เวลามันทำงานลูกมันออกมาปึ๊บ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 เนี่ยครับ ดูมองเกลียวครับ มองเกลียวเนี่ย เนี่ย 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 เวลามันทำงานจะออกอย่างนี้นะครับ เนี่ย ข้าวดันออกมาเนี่ย เนี่ย มันจะหมุนขวาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า สปริง สปริงเรามันใหญ่ใช่ไหมครับ มัน มัน มันกระเด้งช้า มันกินแกนตัวนี้ แกนตัวนี้พ่อเปลี่ยน สองปีแล้วมั้ง
นี่
สองปี
อืม
ครับ
สองปี
สองปี สองปีในหน้าแป้นแซมสามนะครับ สีทุกวัน นะครับ สีทุกวัน
โอ้ยสีว่าน้องลงสีไงคนคู่มือเรา
อ่า แข่งกับโรงสีใหญ่ได้เลยนะครับ
เบิดบ้านมาตอนนี้บ่รับเนาะ
มันไม่กินแกนนะครับ กินแต่ว่าในอายุการใช้งานมันเยอะกว่าแต่ว่าหน้าแป้นตัวใหม่ๆเห็นไหมครับสปริงมันใหญ่สปริงมันใหญ่ปุ๊บเวลามันทำงานครับมันทำงานช้ามันไม่ทันรอบตัวนี้นะครับมันไม่ทันรอบมอเตอร์กับแกนสี มันถึงได้กินแกนตรงนี้ นะครับ อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่รายละเอียดตรงหน้าแปลน เดี๋ยวผมแกะออกมาเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดให้ให้ดูนะครับอ่าเพราะว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะ ก็น่าจะเริ่มหยุดงาน <laughs> ก็น่าจะหยุดงานแล้วนะครับลูกค้าก็น่าจะเลิกสีข้าวแล้ว <laughs> แต่แต่วันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เสร็จนะครับงานซ่อม อ่ะพวกนี้นะครับเวลาลูกค้าสั่งผมนะครับผมแต่งให้หมดนะครับผมแต่งให้หมดนะครับให้ข้าวเม็ดสวยให้ นะครับเนี่ยครับถ้าเราทำได้มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับตรงตรงนี้ต้องเลื่อนที่สุด นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมไปใส่รายละเอียดเพิ่มหน้าแปลนอยู่บ้านลูกค้าผมขอลูกค้ามาได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดู ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ